ครับพี่น้อง หวังจะเดินทางเข้าสู่พื้นแผ่นดินของตองอู ตอนนี้เพิ่งมาถึงแถวบางแสนนี่ครับพี่น้อง
ครับ
กูแต่งตัวเหมือนพวกตกหมึกมากกว่าวะ
นี่
ไม่เหมือนพวกพม่าใช่ไหมเพื่อน
มึงแต่งยังไงก็ตกได้ทั้งนั้นแหละ
เออก็นั่นแหละเอ้ยแต่ว่าตอนนี้เราเป็นพม่าแล้วเพื่อน
ใช่ เราก็จะไปเขาเขาเรียกว่าเข้าเมืองตาหลิวเนี่ยต้องหลิวตาตาม
เออ
อะไร
มึงยืนที่มึงคุยกับมึงก็นั่งอะไรล่ะ
กูลิเกนั่ง กูไม่ใช่ลิเกยืนเมื่อย ไม่เอามึงอยากยืนมึงยืนไป คุยกับกู
อ่ะไม่คือตอนนี้คือเราปลอมเป็นพม่าแล้วใช่ไหม
เออ
มันก็ต้องเปลี่ยนชื่อด้วย
เปลี่ยนสิ
เปลี่ยนชื่อด้วย พม่านี่อะไรนำหน้า
พอผ่าน พอ มอา
ไม่ใช่กูพูดถึงชื่อ มันจะมีมอญมีพม่าถูกปะล่ะ
มอนมอนเนี่ย มอนเนี่ยมะ
มะ
พม่าเนี่ยมัง
เออ อะไรนำหน้ามาม่า
<laughs>
ชื่อชื่ออะไร
กูเหรอ
เออ
มังมังมหานรธา
นี่มึงเป็นพระเอกไหมเนี่ย
ไม่ไม่ใช่
มังมหานรธา กูชื่อนี้แล้วกัน มัง มังสวิรัต เออ
เมื่อกี้กินยำปากผู้แลกูอยู่เลย แหมมังสวิรัติโหกูฉกเลย กูฉกเลย
ไอ้นี่ก็เพลินเลยกดเอฟเฟกต์มึง
กูมีด้วยไอ้กา
ไอ้กาไอ้กาชื่ออะไร
ไอ้กาชื่อ อืม มังคุด
พระเอกบ้าอะไรชื่อเป็นผลไม้ชื่อให้มันเพราะๆสิ
ชื่อ มังเพราะ
หลักการนะหลักการ
อะ
เอาหลักการ
หลักการ
เออ
ไม่มีมีแต่หลักเมือง ชมการร่ายรำและ การขับร้องจากพระเอกศรราม
ผมว่าแกสีเป็นที่ของใจ ผมว่าแกสีเป็นที่ของใจ จะตามถึงไกล เข้าไปสงครามเป็นห่วงไกลขอไปติดตามร่างกายยังห้ามพ่อตามสงไฟ หากใจไม่มั่นฟ้า ไทยให้พ่อได้ยศใจของเปลี่ยนไป พ่ออยู่ที่ไหน จะได้คล้ำดู
ตอนนี้เจ้ากล้าพร้อมด้วยเจ้าไก่เจ้ากบ กำลังมุ่งหน้าสู่พื้นแผ่นดินของตองอูประเทศ หวังจะไปตามขุนไกรผู้เป็นพ่อ กลับไปหาแม่พิกุล เหตุการณ์ในท้องเรื่อง ตามรักคืนใจจะเป็นไปอย่างไรติดตามชมกันต่อพี่น้อง
พอลืมแม่แท้ ลืมแม่พิกุลพอลืมแม่แท้ ลืมแม่พิกุล พ่อเคยค้ำจุนอุดหนุนเชิดชู พ่อเคยเอาใจ ขุนไกรอยู่ ไม่ลงศัตรูไม่ดูแลเมียพอตามเขาไป หรือใครเขาเชียร์พอลืมกู ครองไม่วางคู่เคลียร์ทิ้งลูกทิ้งเมียให้เสีย ใจ
ตอนนี้เจ้ากล้าจะทำการ ปลอมตัวเป็นพม่า ไปตามหาพ่อ ที่ชื่อว่าขุนไกล เหตุการณ์จะเป็นยังไง ฟังกันเลยครับ ยมบาลเจ้าขา
เฮ้ย
เรื่องอะไรเนี่ย
อาวุธเหน็บหลังของคลังคล้องคออาวุธเหน็บหลังของคลังคล้องคอเตรียมเพียงพอรอร่างใด แต่งตัวลวงตาพูดจาเปลี่ยนไป วันนี้จะไปทุกใจมนเปล ร้องเพลงถูกใจสไตล์ลิเก ร้องรำทำท่า พม่าทั้งเว เอ เอจอใจ
สำหรับคืนวันพรุ่งนี้ที่หาดวอนครับมาศาลเจ้าพ่อของเราพบกับ ทีมงานของพระเอกต้องนิรันดร์ อีกสี่คืน และต่อด้วยพระเอกนพรัตน์ไม้หอม อีกห้าคืน คืนวันพรุ่งนี้ศรรามน้ำเพชร ไปอยู่เขตอำเภอบ้านราชนะครับจังหวัดเพชรบุรี
ส่งกินปอยเล มาเลมาสูมาส่งมาลาอาเขาวันยาอาเขาจะลาเอ ส่งกินปอยเล มาเล มาสูมาส่งมาลาอาเขา ยาอาเซาวันยาเอ สอง อเอเลเอเลเลสองเอกลาอาเซาวันยา เอ อายมาทุเว อายมาทุเว เสือมุนตอยาต้องยาเลเสือมุนตอยาต้องยาเล อายมาทุสู มาทุเว มาทุเวทุเวทุเว
เปลี่ยนสลับค่ะ แซ่หมาจุเว่ เย่ซ่าเสมาเย่ซ่ามาจุเว่
ให้เสียงภาษาพม่าแปลด้วยเพื่อน
สอนรามจะขี่มา
และสำหรับฉากนี้จะพาพี่น้อง พบและชมบทบาทการไร่รำระบำม้า
หลงจากอู้
จากพระเอกผู้นำทีมงาน พระเอกศรรามเนกราบครับพี่น้อง ติดตามรับชมการแสดงกันไปเรื่อยๆ ติดตามรักคืนใจจะเป็นไปอย่างไร กำกับการแสดงโดย นางเอกแม่ไม้ริเกไทย ดวงแก้วลูกท่าเรือพร้อมด้วย คุณปรนัดดาอยู่ยั่งยืน และพระเอกศรรามพร้อมด้วยน้องน้ำเพชร ก่อนที่จะถึงตองอูประเทศตอนนี้ กำลังขี่ม้า อยู่ชายหาดบางแสน สำหรับพี่น้องชาวบางประกงนะ ปลายเดือนมกรานี้พบกันที่ วัดบนคงคาราม ตำบลบางประกงอำเภอบางประกงฉะเชิงเทรา กับทีมงานศรรามน้ำเพชร
เฮ้ย เฮ้ย
สำหรับคืนวันพรุ่งนี้ศรรามน้ำเพชรแสดงอยู่ที่ วัดระหารน้อยนะครับ ตำบลตำรุอำเภอบ้านราชจังหวัดเพชรบุรี และก็คืนวันที่เจ็ดนะครับวัดไร่ค้านนะครับตำบลท่ายาง อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีครับพี่น้อง วันที่แปดก็วัดท่าซุงนะครับ ตำบลไม้ตราอำเภอบางไทร อยุธยา คืนวันที่เก้าพบกับพี่น้องชาวนครสวรรค์ วันที่สิบ ก็อยู่เขตอุทัยธานีครับพี่น้อง ศรรามขี่ม้า ควงทวน สองดาวตลกขี่ม้าควงมีด ฟังการเพลงจากทีมงานพิพาทรับรองของคุณสมานบุญจันทร์ ขอบคุณระบบแสงสีเสียง อาทิตย์นครลูกบ้านโป่งคืนนี้ได้ร่วมกับทีมงานศรรามน้ำเพชร แสดงอุทิศศาลเจ้าพ่อหาดวอนนภา ขอบคุณ เจ้าภาพนะครับเจ๊แป้นเป็นเจ้าภาพลิเก ถวายกับเจ้าพ่อ เอ๊ะ เอ้ยจึ๊บนี่ความพร้อมเพรียงอยู่ที่ไหนสวยงามอยู่ที่นั่น เมื่อกี้ยังไม่พร้อมเลย ขออีกเที่ยวหนึ่ง ตอนนี้ตลกต้องทำให้พร้อมไม่พร้อมแล้วไม่ต้องดูให้ขำดูให้สวยงาม เฮ้ย เอ้ยจึ๊บเฮ้ย และคืนวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะครับพบกันงานทำบุญบริษัท ทานทวินโลหะนะครับจำกัดเลขที่ สี่ทับหนึ่ง หมู่สี่ตำบลเหมืองอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีครับพี่น้อง และแล้วทั้งสามก็มุ่งหน้า สู่พื้นแผ่นดิน